คราวนี้ณขณะนี้ต้องบอกว่าทองคำก็น่าจะผ่านจุดวิกฤตของราคาไปได้เป็นครั้งที่2หรือครั้งที่3หลังจากที่ขึ้นไปชนด้านบน 4,260 แล้วก็ร่วง นะครับแต่การร่วงและการปรับฐานของทองคำครั้งนี้ ผมมองว่ามีนัยสำคัญเนื่องจากเป็นการร่วงแล้วก็ย่ำฐานเก่าที่แข็งแรงมากขึ้น ในวันนี้ก็เหมือนเห็นนักลงทุนไทยและเทศเนี่ย ขายออกมาเป็นช่วงๆเมื่อวาน SPDR ก็ขาย นะฮะแต่ขายแล้วก็ขึ้น ดังนั้นในเชิงขององค์รวมทองคำเนี่ยเราจึงเชื่อว่าเป็น bullish แต่ว่า bullish ตรงนี้เนี่ย มันจะร้อนแรงเหมือนที่ผ่านมาหรือไม่
สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี Follow the Future พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event คุณหมอคะตลาดทองคำ happy มองบวกกับผลการประชุมเฟดครั้งล่าสุดที่ออกมาไหมคะ
Happy แต่ว่าไม่ได้เวอร์วังมากนักนะครับราคาก็ยังเหวี่ยงอยู่ในกรอบเพียงแต่ว่าก็ปรับตัวสูงขึ้นเมื่อเช้าก็ขึ้นไปถึง 4,250 โดยประมาณ แล้วก็มีแรงเทขายทำกำไร คราวนี้ณขณะนี้ต้องบอกว่า ภาพรวมอีกครั้งหนึ่งทองคำก็น่าจะผ่านจุดวิกฤต ของราคาไปได้เป็นครั้งที่2หรือครั้งที่3หลังจากที่ขึ้นไปชนด้านบน 4,260 แล้วก็ร่วง นะครับแต่การร่วงและการปรับฐานของทองคำครั้งนี้ ผมมองว่ามีนัยสำคัญเนื่องจากเป็นการร่วงแล้วก็ย่ำฐานเก่าที่แข็งแรงมากขึ้น ทำให้ฐานบริเวณ 4,050 ถึง 4,100 เหรียญเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงทีเดียวนะครับค่อนข้างแข็งแรง งวดนี้ที่ราคาลงมาประมาณ3สัปดาห์เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าราคาต่ำสุดอยู่เพียง 4,175 เหรียญ แล้วลงมาแวบเดียวแล้วก็เด้งกลับขึ้นไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราเห็นสภาพของตลาดทองคำเมื่อวานนี้ มันบอกได้ชัดเลยว่าเสียงมันต้องแตก เพราะอะไรเพราะว่าราคาทองคำเมื่อวานนี้มันเหวี่ยงขึ้นเสร็จแล้วก็เหวี่ยงลงแล้วก็เหวี่ยงขึ้นแล้วก็เหวี่ยงลงแบบนี้ทั้งหมด 3-4 ครั้งนะครับโดยทุกครั้งที่เหวี่ยงลงเนี่ยก็มาเทสบริเวณ 4,190 ดังนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือพอเฟดลดดอกเบี้ยครั้งนี้เนี่ยเหลือ 3.75% เนี่ย ก็น่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้ราคาทองของตลาดโลกเนี่ยน่าจะสามารถยืนกลับขึ้นมาเหนือ 4,170 เหรียญได้อย่างมั่นคง โอกาสที่จะกลับลงไปอีกน่าจะน้อย ดังนั้นในเชิงกลยุทธ์ถ้าเห็นบริเวณ 4170 แนะนำว่าเธอเข้าซื้อ คราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจากเฟดที่ออกมาเมื่อวานนี้ก็ ไม่ค่อยเหนือความคาดหมายเพียงแต่ว่าก็เป็นอะไรที่ พูดแล้วมันไม่ได้หมายความว่าเป็นบวกไปซะทีเดียวหรือเป็นลบเหมือนอย่างครั้งที่พูดเมื่อ 29 ตุลา ครั้งนี้เนี่ยพูด 2 ประเด็นก็คือ 1 การลดดอกเบี้ย อันนี้น่าจะมาจากเรื่องของตัวเลขการจ้างงานที่อ่อนแอลงนะครับซึ่งแม้จะรอตัวเลขการจ้างงานภาครัฐเนี่ยแต่ว่าก็เอาเป็นว่า ภาพรวมๆของอัตราการว่างงานมันปรับตัวสูงขึ้นเป็น 4.4% อินเด็กซ์ต่างๆที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจเนี่ยมันก็ดูแล้วอ่อนแอลงไปบ้างนะครับเพียงแต่ว่า GDP เขาให้โตขึ้นนะฮะจากเดิมที่ 1.8 มาเป็น 2.3 สิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดเนี่ยก็รับรู้แต่ไม่ได้หมายความว่าดีใจแบบเวอร์วังนะครับ แต่ในเชิงของการวิเคราะห์ต้องบอกว่ามันสำคัญมากเพราะราคาสามารถยืนเหนือ 4,200 เหรียญได้ อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าราคาตอนนี้มันสร้างฐานที่ 62,000 ได้แข็งแรงแล้ว แล้วก็น่าจะขึ้นไปหาไฮเดิมนะครับ การลดดอกเบี้ยครั้งนี้ของเฟดเนี่ยแม้จะเสียงแตกแต่ว่าก็ ไปตามคาดหมายของเครื่องมือทุกอันนะครับซึ่งเฟดเองก็มีพูดอีกหนึ่งอันก็คือเรื่องของการที่จะ ดูเหมือนสภาพคล่องมันจะไม่ค่อยพอแล้วเฟดก็บอกว่าจะ ซื้อพันธบัตรเพิ่มขึ้น นะครับเพื่อที่จะให้เงินเนี่ยเข้ามาอยู่ในระบบมากขึ้น ดังนั้น ทั้งสองประเด็นตรงนี้มันเป็นประเด็นบวกต่อราคาทองคำ เป็นประเด็นบวก เรายังมองว่าทองคำในระยะสั้นเนี่ยนะครับหมายถึงภายใน5วันเนี่ย น่าจะมีโอกาสไปเทส 4,300 เหรียญ ตอนนี้เราคุยกันเนี่ยมันอยู่แถวแถว 4,220 บวกลบ นะฮะ ระยะสั้นเรามองที่ 4,300 ระยะยาวถึงสิ้นปีเนี่ย เรามองที่ 4,380 อาจจะไม่สามารถทะลุไฮเดิมได้เพราะว่า มันไม่มีข่าวใหม่ๆที่เข้ามามากมายนัก ข่าวการซื้อพันธบัตรของเฟดเนี่ยก็เหมือนกับเลี่ยงๆคำภาษาว่า QE นะฮะเลี่ยงๆไปแล้วก็ถ้าเราจำกันได้เนี่ยเขาเพิ่งหยุดทำ QT หยุดทำ QT แล้วยังไปซื้อหรืออัดฉีดเงินเข้าไปอีกด้วยซ้ำไป หลายๆคนบอกว่าการเข้าซื้อพันธบัตรในครั้งนี้อีก 40,000 กว่าล้านเหรียญเนี่ย ก็ มันเหมือนสัญญาณที่บ่งบอกว่าเฟดเนี่ย ก็พยายามใช้ผ่อนคลายนโยบายการเงินมากขึ้น มากขึ้นนะครับ ดังนั้นในเชิงขององค์รวมทองคำเนี่ยเราจึงเชื่อว่าเป็น bullish แต่ว่า bullish ตรงนี้เนี่ย มันจะร้อนแรงเหมือนที่ผ่านมาหรือไม่เนี่ยมองว่าณขณะนี้ยังไม่มีสัญญาณใดๆเพียงแต่ว่า สัญญาณการขึ้นของทองคำเนี่ย น่าจะสามารถค่อยๆขึ้นไปได้นะฮะไม่หวือหวามากนักเพราะว่าในวันนี้ก็เหมือนเห็นนักลงทุนไทยและเทศเนี่ย ขายออกมาเป็นช่วงๆเมื่อวาน SPDR ก็ขาย นะฮะแต่ขายแล้วก็ขึ้นนะครับวันนี้เราก็เห็นแรงขายจากนักลงทุนคนไทยพอสมควรแต่ก็ไม่มากนะฮะ ไม่มาก ฉะนั้นโดยองค์รวมเนี่ยผมเชื่อว่าราคาทองคำน่าจะ perform ได้ดีแล้วคือบริเวณ 4,200 เหรียญเนี่ยน่าจะเป็นฐานรับที่สำคัญได้ แล้วก็น่าจะขึ้นต่อได้ในสัปดาห์หน้าอย่างมั่นคงครับ
ส่วนตัวเลขที่ทางเฟดเข้าซื้อพันธบัตรประมาณ 40,000 ล้านเนี่ยคุณหมอมองว่าเป็น จุดเริ่มต้นที่อาจจะนำไปสู่การทำ QE ต่อเนื่องการอัดฉีดสภาพคล่องในอนาคตไหมคะ คือครั้งนี้ไม่ได้มีรายละเอียดมากเพียงแต่ว่ามีการตั้งข้อสังเกตละว่ามันคือ Technical QE หรือว่าการเริ่มทำ QE ก้อนเล็กๆเป็น Mini QE
ใช่ครับจริงๆการทำ QT เนี่ย มันก็เหมือนกับการที่พยายามทิ้งให้เงินอยู่ในสภาพตลาดเยอะ แล้วยังกลับเข้ามาซื้อบอนด์นั่นหมายความว่า บอนด์ตอนนี้ ชาติอื่นๆนะไม่ค่อยสนใจซื้อเท่าไหร่ นะฮะดังนั้นพอมันเหลือเยอะเนี่ยเฟดก็ต้องทำการเข้าซื้อเอง ดังนั้นโดยองค์รวมตรงนี้ ผมมองว่าจะเป็น ภาพพจน์ที่จะทำให้ราคาทองคำในปีหน้าเนี่ยเป็นบวก คือในปีหน้าเนี่ยต้องบอกว่าสัญญาณทางด้านสงคราม รัสเซียยูเครนยังมีอยู่นะครับไม่ได้หายไป สงครามอิสราเอลอิหร่านก็ไม่ได้หายไป สงครามการค้าก็ยังมีอยู่ไม่ได้หายไปนะครับเพียงแต่ว่าก็ เป็นความพอใจของทรัมป์ในระดับหนึ่งแต่ว่าสงครามการค้าก็ยังแย่อยู่ แต่ว่าโดยองค์รวมจะถามว่า จีนกลับมีการค้าที่เข้มแข็งมากขึ้นทั้งที่ยอดขายไปที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยตกลง แต่ปรากฏว่ายอดตัวเลขการส่งออกของจีนปีนี้โตขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก นั่นหมายความว่าจีนเก่งในการที่จะหาตลาดใหม่ๆเข้ามา ทดแทนตลาดที่หายไปของสหรัฐอเมริกา ดังนั้นโดยองค์รวมเนี่ยก็ยังเชื่อมั่นว่าเมื่อสภาพเงินที่อยู่ในตลาดเนี่ยมันยังค่อนข้างเยอะนะครับ มันก็ยังจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยสามารถขึ้นต่อได้ยาวๆ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ